ลุงยาจะนับกลีบให้แล้วครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็ สองนะครับ นับขึ้นไปแล้วนะครับ สามครับ แล้วก็ สี่ครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ได้10กลีบนะครับ <laughs> ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ ดอกนี้ผ่านนะครับ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาพามาอัปเดต เมล็ดของลูกไม้ ที่มาจากต้นแม่กลีบซ้อนนะครับ ทรงนี้ยังแคระกันอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ ให้ดูชัดๆนะครับ ก็ <laughs> ไส้เกสรสีแดงนะครับ นี่นะครับ ไส้เกสรสวยมาก <laughs> แต่ทรงดอกยังแคระแกนอยู่นะครับ แต่กลีบเยอะเลยนะครับ กลีบ ได้ต้นแม่มาเลยนะครับ แล้วก็สีเขาชมพูนะครับ บานวันแรกสีชมพูเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> ถือว่าสุดยอดเลยนะครับต้นนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นดอกนี้กันนะครับ ดอกที่กำลังจะบานนี่นะครับ นี่นะครับ ดอกนี้เขาแคระไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ ตัดดอกนี้ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ลองนับกลีบดูนะครับว่ากลีบเขาเยอะไหมนะครับนี่นะครับ เพื่อที่จะเร่งอาหารไปเลี้ยงดอกนี้นะครับให้ ดอกเขาเจริญเติบโตไวๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ แกะกลีบให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ ลุงยาจะนับกลีบให้นะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็ สองนะครับนับขึ้นไปแล้วนะครับ สามครับ แล้วก็ สี่ครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ได้10กลีบนะครับ <laughs> ถือว่า สุดยอดเลยนะครับดอกนี้ผ่านนะครับ ได้สายพันธุ์ต้นแม่กลีบซ้อนมานะครับดอกนี้เป็นสีชมพูเลยนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ เด็ดกลีบเขาให้หมดเลยนะครับ นั่นนะครับ ก็นี่นะครับไส้เกสรสีแดงนะครับ ไส้เกสรสีแดงชัดมาก <laughs> แล้วก็ ดอกบานวันแรกก็เป็นสีชมพูเลยนะครับนี่นะครับ เป็นสีชมพูเลยถือว่าต้นนี้ผ่านนะครับสุดยอดเลย แต่ดอกนี้ยังแคระแกนอยู่นะครับดอกนี้ลุงยา ก็จะ นำเกสรเขาเก็บไว้นะครับแช่เย็นไว้แล้วเดี๋ยวรอดอกนี้บานอีก3วันข้างหน้าแล้วลุงยาก็จะนำเกสรนี้มาผสมนะครับ ก็ จะใส่กล่อง เก็บไว้เลยนะครับ ครับ ลุงยาก็จะทำเป็นละอองเกสรตัวผู้นะครับ ครับก็ ใส่กล่องแล้วเดี๋ยวลุงยาก็จะไปแช่ไว้ ที่ช่องแช่ผักนะครับก็ ดอกนี้ก็ประมาณ 3-5 วันนะครับเดี๋ยวเข้าบานเดี๋ยวลุงยาก็จะมาถ่าย อัปเดตให้ชม <laughs> ใน วันต่อไปนะครับ <laughs> ต้นนี้ลุงยาก็มีความหวัง ถือว่า <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากเลยนะครับ ก็ ในสมมุติฐานที่ลุงยาตั้งสมมุติฐานไว้ว่า ต้นแม่กลีบซ้อนเนี่ยเวลา เราผสมเกสรใน100เมล็ดเราจะต้องได้สัก1ต้นหรือไม่ก็10ต้นนะครับ ที่ตามต้นแม่มาก็คือตาได้กลีบซ้อนจากต้นแม่มาได้รูปทรงแล้วก็สีจากต้นแม่มานะครับ ต้นนี้ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 80% แล้วนะครับ เพราะเรา ได้กลีบ ซ้อนถึง9กลีบนะครับ แล้วก็ใส้เกสรสีแดง ตามต้นแม่มาเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนสีนั้นพิเศษนิดนึงก็คือได้สีชมพูในวันแรกเลยนะครับ ชมพูปนขาวชมพูชัดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวอีก3วันเรามา ลุ้นดอกนี้ 3-4 วันนะครับ เรามาลุ้นดอกนี้กันนะครับ เวลาดอกเขาสมบูรณ์แล้วเขาจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ความหวังนะครับไปแล้วนะครับนะครับ ก็ เดี๋ยวผมอยากจะยกนะครับ <laughs> ดอกนี้คือความหวังนะครับ